สัตว์เยอะจ้ะ อันนี้ขี้กะปอม อันนั้นขี้โกะ อันนี้ขี้โกะ อันนี้กับแก้ สารพัดสัตว์บ่บ้านข้อย กับแก้มีตัวหนึ่ง ขี้โกะมีสองตัว ขี้กะปอมก็มีสองตัว สารพัดสัตว์เนาะ หาไกลๆ กัน เอ้า มันคือบ่ย้านกับแก้บูม คือบูม มึงบ่เห็นกับแก้บ่ มันคือบ่ย้านวะ สารพัดสัตว์ครับ โอ้โห เต็มบ้านเต็มเมือง